วันนี้จะพามาดูห้องซาวน่าแบบส่วนตัวที่บ้าน มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไอเทมแรกนะคะเป็นเซ็ตสปานะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ดีมากอันเนี้ยแนะนำเลยใช้แล้วผ่อนคลายแบบสุดๆนะคะ ไอเทมที่สองนะคะ อันนี้ไม่เสียเงินค่ะยกมาจากห้องน้องนะคะ เอาไว้ดูหลังอบนะคะ ไอเทมที่สามนะคะลำโพง Marshall ค่ะ ได้มาในราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เอาจริงป้าถ้ารู้ว่าตู้อบเขามีลำโพงมาให้จะไม่ซื้อเลย ตัวต่อไปนะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศค่ะ ได้มาในราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ และลูกรักของเราตู้อบ Slim Sauna ค่ะ ตัวนี้ได้มาในราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสน ทุกคนตอนแรกอะนึกว่าจะต้องแบบเออวางระบบน้ำระบบไฟอะไรใหม่หรือเปล่าเพราะเห็นว่าเป็นการทำห้องซาวน่าใช่ไหมที่ไหนได้คือทีมช่างเขามาติดตั้งให้มืออาชีพสุดๆแล้วดูใช้งานง่ายมากนะคะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นระบบไฟอินฟราเรดมันเลยแบบ ไม่ต้องกลัวว่าตู้มันจะอับมันจะชื้นอะไรอย่างงี้นะ ส่วนตัวตอนเห็นตู้ครั้งแรกรู้สึกประทับจิตประทับใจมากๆ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย บอกเลยว่าก่อนซื้ออะฉันแบบศึกษามาเยอะแล้วดูมาหลายแบบมากแล้วจนมาจบที่เจ้าตู้ตัวนี้แล้วแบบ เอาจริงปะของจริงที่มานะ ดูดีกว่าในรูปตอนที่ฉันซื้อกับแอดมินอีก จากห้องว่างๆที่ไม่ได้ใช้งานอะไรนะคะ ตอนนี้กลายเป็นห้องซาวน่าแบบส่วนตัว คุณแม่ก็แวะเวียนชวนเพื่อนมาใช้งานด้วยกันบ่อยๆนะคะ กลายเป็นว่าเป็นมุมพักผ่อนดูแลตัวเองของบ้านไปเลยค่ะ นี่คิดว่าจะซื้อไว้ให้คุณแม่อีกตู้หนึ่งไว้ที่บ้านเลยนะคะ